เมนูวันนี้ ซี่โครงหมูต้มสับปะรด สับปะรดที่ผมเลือกใช้ในวันนี้ก็เป็นสับปะรดที่ยังไม่สุก รสชาติก็จะออกอมเปรี้ยวเล็กน้อย แล้วก็ยังมีกระเทียมกับพริกไทยด้วยนะครับ ที่จะใส่ไปในน้ำซุปวันนี้ จริงๆ ถ้ามีรากผักชีด้วยก็จะครบสามเกลอ แต่วันนี้มีแค่สองเกลอก็ใส่ๆ ไปก่อน เอาหม้อตั้งใส่น้ำแล้วก็ใส่กระเทียมพริกไทยลงไปก่อนได้เลยครับ ตามด้วยผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย น้ำปลาอีกนิดหน่อย พอน้ำเดือดก็ใส่ซี่โครงหมูลงไปได้เลย และระหว่างนี้ถ้าเดือดแล้วเป็นฟองก็ซ้อนฟองออกไปเรื่อยๆ เลยนะครับ เพื่อให้น้ำซุปของเราใสน่ารับประทาน